ไปกับ
บาสเดอะฟิชชิ่งครับผม
ชื่อนี้ไม่มีพลาดตามชื่อคลิปเลยครับรอก T1 ไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้เขาส่งมาให้วันนี้มาลองกันกับตีชะโดเฟี้ยวๆซิ่งซิ่งตีไกลๆกับหมาย ของพระพิมลชะโดซิ่ง ลุยกันวันนี้เช้าๆวันนี้ก็ไม่น่ามีปลาหรอกมั้งไม่คาดหวังแล้วกันวันนี้คลิปสั้นๆพอวันนี้มาลองกับเจ้ารอก T1 นะ 1,000 บาทการใช้งานไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆสวยเต็มร้อย ดูความสวย ดูครับ นี่ครับ ดูความสวย ความสวยนี่คือสีเงินม่วงนะดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้ครับ โอ้โห ขึ้นแสงจัด ดู เหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะฮะเหล็กปะวะใช่ปะวะเออนั่นแหละเหล็กแล้วมั้งแต่มันหนักมากเลยครับประมาณ200 กรัมอ่ะหนักเลยอ่ะสตาร์แดกแต่งแขนแต่ง ข้างในก็ดูข้างในกันชุดห้องเครื่องกันครับ นี่ ลูกปืนเซรามิกรอบ 7.1 นะจ๊ะตีได้ทั้งช่อนทั้งชะโดเลยแต่ว่าช่อนไม่แน่ใจครับแต่วันนี้เอามาตีชะโดก่อนลูกปืนเซรามิก2ลูกเลยนี่แกน spool กับฝาหน่วงโคตรสวยครับไอ้ตรงเนี้ยตรงตัวปรับหน่วง สวยมากกับเจ้า T1 spool ลึกด้วยลึกจัดการจุสายก็ ไหนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไหนอันนี้นี่อยู่นี่นี่ PE 1.5 นะใส่ได้200 เมตร PE 2 ได้150 PE 3 ได้100 เมตรนะตามขนาดสายตัวนี้จัดไปวันนี้มาลองกันจับคู่กับ VBAT Fino เวอร์ชัน2 ที่ขายดีจัดจนหาซื้อไม่ได้แล้วหาร้านไหนก็ไม่มีใครที่อยากได้ก็อดนะจ๊ะเพราะว่าผมเข้าไปดูใน Shopee ก็ไม่เห็นมีนะไม่มีสักร้านเลยมีแต่สปินเหลือตอนนี้แต่เบสนี่บอกเลยว่าเหนียวเหนียว เหนียวไม่เหนียวไม่รู้อะชาโดกูงัดมาแล้วอะแต่ว่ามันอ่อนไปหน่อยนะอ่อนแบบอ่อนจริงๆอ่อนกว่าเวทจริงอะเอ้ยลืมบอกด้วยตัวนี้มีคลิกเสียงด้วยนะ นี่ดู มีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะดู ตัวปรับคอ spool มีเสียงไหมไม่มีเสียงครับสตาร์แดกอะเอ้ยสตาร์แดกมีเสียงเว้ยดู นี่ ลุยกันครับกับ T1 แล้วโหลดสายก่อนรอแป๊บนึงสายก็ตัวนี้ครับซีเซอร์เลิกใช้ได้เลยครับใช้ตัวนี้แทนครับ Max Power ถามโกบาสเหนียวเปล่า
ฮะ
ใช้ได้ปะ
โอ้โห ไม่มีหลุด
นี่แดงๆนี่ก็ใช่เหมือนกันนะอันนี้ PE 3ครับ
นี่บี 3
นี่ดู
แน่นๆ
สีไม่ตก
สีไม่ตก
นี่ใช้มานานแล้วยัง
โอ้ประมาณ เดือนกว่าแล้ว
เดือนกว่าสีไม่ตกนะ
ปกติตีเนี่ยนิ้วโป้งเอาสีแดงแป๊ดเลยนะอันนี้ไม่มี
<laughs> แต่นี้รับประกันสีไม่ตกถูกครับคุณภาพดีเหนียวถูก จัดไปตัวนี้
เกียร์เต็มเลยตอนเนี้ย
แน่นจัด <laughs> แน่นเกิน แดงแป๊ด โคตรเฟี้ยว ลุยกันเรียบร้อยครับ แดงแดงแดงต่อเรียบร้อยกับเหยื่อพิมเจอรี่วันนี้โอ้โหไว้ใจอยู่แล้วครับพิมเจอรี่ต้องสีนี้เท่านั้น เดี๋ยวลองตีกันโอ้ย ฟูระเบิด <laughs> คอนผมต้องก็แก๊กหน่อย รวมไหม นี่ได้อยู่ลองดูครับ คาดว่า ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ว่าสวย แค่นี้แหละแม่งสวย เดี๋ยวลองดูกัน หมายแรก อุ้ยเอาอีกแล้วกูต้องมาตั้งอีกแล้ว เฮียแม็กเลยเอา เฮียโคตรซิ่งเลยสัส อุ้ยมันซิ่งอย่างวะยังไม่ออกแรงเลยเฮีย แต่ตอนตีแม่งแบบแค่
<laughs> นั่นแหละเสียงลูกปืน
เสียงแม่งแบบแขกใช่ไหมลูกปืนเซรามิกไงต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเสียงเหมือนลอกพังอ่ะ แม่งแบบแขกเอาใหม่ดิ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวป้ามาตั้งหน่อย นี่ ตรงนี้แหละไป ลองงัดชะโดกัน หมุนซ้ายด้วยนะเจ้าวันนี้หมุนซ้ายฝึกครับฝึกจะได้ตีแบบสะดวกสะดวกมั่งไม่ต้องสับมือแล้วครับเดี๋ยวเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันก็ชินเอง ตีไม่มีปัญหาแต่ว่าน่าจะเป็นตอนไอ้นี่ตอนหมุนสายข้อมือผมยังไม่ชินไงมันจะแบบมันจะควงหน่อยมันไม่นิ่งมันหมุนขวาผมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาละวันนี้มาลองที่ใหม่ด้วยนะ
แต่ไม่ได้มา
อุ้ยบาสตรงนี้ก่อนมั้งบาสตรงนี้ก่อน เอาก่อน ตรงนี้ไม่เคยมาใช่ไหมตรงเนี้ย
ไม่เคยมาเหยียบเลย
ดิ ทำไมมันสวยยังวะ ไป เนี่ยวะมีอยู่ ได้อยู่อันนี้ผมปรับแบบไม่ลื่นนะ เนี่ยผมจะหมุนแบบเนี้ย ก็แก๊กก็แก๊กจัดสปินก็ พอหมุนได้อยู่นะเพราะแขนมันกว้างไง เอาตะกั่วทุบด้วยได้ปะ จะได้ไม่รู้สึกผิดประหยัดขนาดไหนกูเนียวหมดใช่ไหมงอตะกั่ว2 กรัมมาทุบไปสัตว์
อันเนี้ยนะ
ก็จกอ่ะยาจก
โอ้ยเหี้ยเกลือจัด
ยัดได้กูยังเคยใส่เลยก็ยาจกอ่ะเหี้ย
เฮียดีไม่ได้ซื้อตะกั่วมาหลอมเอง
เอาเนี่ยกระป๋องเบียร์
เออบอกเบียร์
เอามาหลอมโอ้ยเหี้ยเกินเนียวหมดไงแล้วตะกั่ว2 กรัมผมไม่ได้ใช้ไงมีเยอะเลย ก็เลยมาทุบเล่นนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แค่นี้ก็ลื่นไปอีกโอ้ยยัดกก แม่งคมฟู่ไม่ดีแน่เลย ใช่เลยตามที่คาดไว้เป๊ะๆตั้งไม่ละเอียดนะมันตั้งไม่ค่อยไม่ดีอ่ะไอ้เหี้ย ไม่รู้ แม็กเลยอ่ะคอนก็แน่นแล้วด้วย
กูใส่กางเกงตัวที่ได้ตัวแรกมาไงวันเนี้ย
ทำเพื่ออะไร
คือนำโชค
ผมปรับสุดแล้วนะจะให้สุดอีกเหรอ อ้าว เจิกเบสเลยเฮีย ดี ดีจริงๆ เย็ดโก๊กมึงเอาไว้ตั้งโชว์ปะเนี่ย <laughs> มึงใช้งานได้ปะเนี่ยกูใช้ไม่เป็นวะ ไม่ใช่แนวอ่ะ อย่างกับรอกพังสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยหมุนซ้ายกูโคตรกอกแก๊กเลยเหี้ย แบบหมุนทีคันเบ็ดโยกอ่ะ <laughs> เอ้ยไม่ฟูแล้วว่ะ เจอละ เจอหน่วงละ เจอจุดจัด ฟ้าเรือเป็นอย่างนี้แน่เลยอ่ะ11 ฟุตเนี่ยประมาณนี้แน่เลย ไม่ขี้เหร่ว่ะถ้ามาตีไกลๆอย่างเงี้ยแต่สกิปปิ้งกูว่า ไม่น่ารอดอ่ะ ถ้าตีไกลๆอย่างเงี้ย น่าจะเฟี้ยวเลยอ่ะ อันนี้เราไม่เคยมานะ เปิดหมายใหม่ครับผมไม่เคยมาแต่ว่าหมายมันอุ้ย อะไรอะ ดูอะไรอะ ตัวเหี้ยไอ้สัสโอ้โหฟองขนาดนี้ ไม่ต้องเดา ข้างหน้าอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อนั่นก็เหี้ยเหมือนกันอีกโอ้ <laughs> เหี้ยเยอะจริงๆเหี้ยจริงๆ <laughs> เฮ้ยมันไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยล็อกพัง โอ้โห ไอ้เหี้ย รอกพังลูกปืนไม่จะกระเด็นออกมาไล่สัตว์โอ้โหเหี้ยเสียงขนาดนั้น แต่เท่อะไอ้เหี้ยทำไงได้อะ
สวยจัดว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยเหี้ยนี่ก็เกินไป
อ่ะแล้วก็เงียบไป
เขาเรียกว่าสองระบบ เอาไปโชว์ได้เว้ย ตั้งตู้โชว์เหี้ย เดี๋ยวลองระยะไกลๆดูอันนี้อย่างไกลเลยนะไกลจัดเลยอะ ดูกันว่าถึงเปล่า ไพเราะไพเราะ ไพเราะครับ DC ตัวนี้ ยังกับ DC ดูอันนี้โคตรไกล ได้อยู่แต่ไม่ถึง ไม่ถึงเหรอ เฮ้ย ทารันทูล่าไม่ถึงเหรอ ไหนดูดิ ดูให้เทียบดูความไกลเลยอ่ะ ถึงป่ะ ดูผม ริมฝั่ง เฮียมันเหมือนจะเลโก้แล้ววะ เฮียลอกกูเหมือนแบบจะเลโก้แล้วอ่ะแม่งแบบแกรกเลยแม่งไหลลงมาหมดเลยอ่ะสัตว์ ไปดูนะ น่าจะใกล้กว่าหน่อยนะ ไม่เรื่อยครับวันนี้มาสำรวจหมายนะไม่มีแรงนะ
ขับไปดูหน้ามาละ
ไปปะ แต่ว่าตรงนี้มันมีแน่นอนแล้ว ถ้ามีเรือนะ
ให้มีเรือก็เราก็ตีกลางน้ำเลยเพื่อน
เออ แต่มันไม่ชุ่มเหมือนตรงนู้นว่ะ <laughs> เหี้ยดีสี ว่ามึงอย่าขำดิสัตว์ มึงขำลอกกูทำไมวะ
เท่ไงไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลย เอา มาโชว์ดิดหน่อยดิ
โอ้เหี้ยเพื่อนเขายากว่ะ
เจ้า
ดูตรงๆเผื่อหลุดแล้วเว้ย ยาไม่น่าเปลี่ยน
โอ้ยเอาเฮ้ย
เห็นแล้วเขียวเมื่อกี้
เขียวไปแล้วไอ้เขียวไปแล้ว ไอ้เขียวไปแล้วไอ้เหี้ยเนวกูด้วยไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขอคืน โอเคอยู่
เสียงอะไรวะ
เสียงเป็ดวะ
<laughs> ไม่ใช่
มึงอยู่ลีลอกกูดีสัตว์
เสียงเป็ด โอ้ยเดี๋ยวมีบ้างอย่างงี้แม่งดีเลยไอ้เหี้ย อื้อหือสวยจัดเป็นกูกูกัดแล้วแล้วพักตั้ม ส่งสาย สายวิ่งยังโหสายวิ่งแล้ว เดี๋ยว พอกัดจริงๆนะตื่นเต้นไอ้เหี้ย
โอ้ไกลจัดนะเนี่ย <laughs> สัตว์
เสียงรอ
เด็กเฮด อ้าวเฮ้ยเสร็จโจรดิอะไรกับเพื่อนมาเสร็จโจรดิ ลงดีซีไปเอาไว้ตั้งโชว์ด้วยเฮ้ย ใครที่อยากเห็น EP 2ก็ ทำใจไว้เลยว่ากูไม่เล่นละ
บอกให้เลยเสียงเงี้ยโดนโซนแหนกเข้าไปเงียบ
พังก็แบบยิ่งแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยหมุนไม่ออกเลย
กูดูเหยื่อของไอเนี่ยปาล์มอะไรวะอามันโดอ่ะเหยื่อยางอ่ะ หางคู่อ่ะ89 บาทมั้งใน TikTok
มีอะไรสู้พิมพ์กูได้แล้ว
อ๋อตอนนี้น้ำมันยังขึ้นอยู่เลยน้ำไปทางนู้นใช่ปะตอนถ้าสมมติเรามาเราว่ายพายสวนน้ำไงเราพายมาเรื่อยๆ แต่ตอนกลับอะพายเร็วพายแม่งกลางน้ำเลยอะพายแม่งจ้วงอ้อมอ้อมอ้อม แต่เรือแบบไอ้ที่มึงสั่งมาเรือมันหัวมันแบบว่ามันลูดน้ำไงมันพายได้ เฮ้ยแข่งกับเฮียแข่งกับเฮียเฮ้ยแข่งกับเฮียแข่งกับเฮีย ไอ้เฮียเมื่อคืนนอนไม่หลับเฉยสัตว์ตีสอง เฮ้ยแต่กล่อมตาหลับแม่งก็ไม่หลับ พอจะหลับไอ้เหี้ยกล่อมแบบว่าไม่เล่นโทรศัพท์นะแบบว่าพยายามหลับตาให้มันหลับมันไม่คิดเหี้ยอะไร
คิดมากแม่งยิ่งไม่หลับ
สักพักไอ้เหี้ยมันเหมือนแบบเราไม่หลับอะ ตื่นมาทีไอ้สัตว์เอ้ยตีสองไอ้เหี้ย
ไม่นอนกิ้งไปกิ้งมา
เออ
หาไม่ที
มันไม่ได้แบบเซียนเหี้ยหรอกแต่ว่าแบบนอนไม่หลับไอ้เหี้ย
อยากลงเรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้ดิ
ให้คะแนน ความตีดี เอาไป4 เต็ม 10ความสวย เอาไป10 เต็ม 10รวมๆแล้ว โคตรเหี้ย